ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบตี 4แล้วนะครับ นอนไม่หลับครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ <laughs> มาตีบวกแม่งเลยดีกว่าครับ โซแคมเบลครับบวก 7นะ มาใช้แต้มด้วยครับ ดูดิว่าจะหลับฝันดีหรือเปล่าครับ หรือนอนฝันร้ายหรือว่านอนแม่งไม่หลับเลยครับ ไปครับ 3 ทีพอครับ นับ 1 2 3 1 2 3 กูดไนท์ครับทุกคน ฮึบ โอ้ย กูไม่หลับแม่งแล้วเฮีย โอ้ยน่าจะหลับไปตั้งแต่แรกครับ ไม่น่าแม่งมาตีบวกเลย โอ้โห โหดร้ายเกินไป เฮ้ย โอเคครับทุกคน บายครับ ฝันดีครับ ใครที่มาดูตอนเช้าก็ <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับ บ๊ายบายครับ